สวัสดีครับพี่ปายเป็นไงบ้างครับวันนี้รับรถ
สวัสดีครับ ครับก็ใจพี่ก็เร็วมากครับ
ครับ เร็วมากนะพี่ปายเจอช่องทางกิตติกู๊ดคาร์มาจากทางไหน
จริงๆผมคนแปดริ้วอยู่แล้วครับก็ขี่ผ่านประจำอยู่แล้วใช่แล้ว
ครับ อ๋อเจอประจำ แล้วก็เป็นไงครับวันนี้เซลล์ดูแลดีไหม
ดูแลดีมากครับติดตามเรื่องตลอดเลย
อ๋อครับแล้วก็พี่ๆในทีมงานในกิตติกู๊ดคาร์ให้การต้อนรับพี่ปายดีไหมครับ
ดีครับค่อนข้างดี
ครับแล้ววันนี้รู้สึกว่าได้รถคันนี้ไปรู้สึกประทับ
ก็ประทับใจครับรถสวยมากครับพี่
ครับ ประทับใจรถสวยมากครับ
ก็ปกติใช้รถกระบะครับมันก็เข้าเมืองเข้ากรุงเทพลำบากหน่อย
อ๋อใช่
ใช่ก็เลยอยากได้รถเก๋ง
ขอบคุณพี่ปายมากๆครับขอให้พี่ปายได้รถคันนี้ไปก็คือค้ำคูณเนาะแล้วก็ร่ำรวยทำอะไรก็ราบรื่นนะครับจะคิดสิ่งใดก็ขอให้พี่ปายสมความปรารถนาครับขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยนะครับแล้วถ้าใครสนใจนะครับให้มาหาได้ที่กิตติกู๊ดคาร์สาขาบ้านโพธิ์ครับติดต่อเซลล์นัทหรือว่าทักบ้านเขียวมาได้ครับหรือว่าสามารถขับรถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์เลยนะครับ